ไปดูเรื่องของชาวบ้านที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะร่วมทำประชาคมกรณีที่เทศบาลเมืองทับกวางนะคะจะมีการทบทวนพรบในการที่จะตั้งโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
ผู้ว่าเป็นคนสั่งให้
ซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้าน4 หมู่บ้านนะคะได้ทำการยื่นหนังสือต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่อให้พิจารณา
นะครับทบทวน ให้ก่อตั้งโรงงานเพื่อประกอบกิจการคัดแยกรีไซเคิล
กรณีที่สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับกวาง
โดยมีวัตถุประสงค์คือก่อสร้างว่าการตาเทศบัญญัติดังกล่าวเพื่อประโยชน์แก่ผู้ประกอบการที่ผู้ว่าสั่งแบบนี้
มีประชามติจากการประชุมสภาเทศบาลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ให้ใช้พื้นที่ของหมู่
อย่าดำน้ำ
3 ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมประเภท 106 ซึ่งเป็นโรงงานประเภทที่จะประกอบกิจการเกี่ยวกับการนำสินค้าอุตสาหกรรมที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะหรือว่านำของเสียจากโรงงานรวมถึงวัตถุอันตรายมาผลิตเป็นวัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ใหม่โดยผ่านวิธีการทางอุตสาหกรรมค่ะซึ่งชาวบ้านเขามองว่าตอนนั้นการทำประชามติจากชาวบ้าน 175 คนมันไม่เพียงพอเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมนะคะก็เลยมาร่วมทำประชาคมกันอีกครั้งในวันนี้แต่คุณผู้ชมดูบรรยากาศสิคะมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของนายพงษ์ปนดธนาโสพลนสิริค่ะท่านเป็นปลัดเทศบาลเมืองทับกวางบอกว่าการทำประชาคมในครั้งนี้ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้โดยหลังจากนี้จะมีการรวบรวมแบบฟอร์มทั้งหมดที่ชาวบ้านเข้ามาร่วมทำประชาคมเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่อหาข้อยุติในการแก้ไขพรบจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมประเภท 106 ในพื้นที่ใกล้ชุมชนหมู่ 3 ซึ่งจะมีการประชุมสภาเทศบาลอีกครั้งในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ